กิจกรรมบันทึกฝันมหัศจรรย์บนท้องทะเล มาช่วยไพมอนนึกความฝันและวาดรูปกันเถอะ กิจกรรมตอบคำถามง่ายๆ แลกรับ 80 Primogems ทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมการใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP นะครับ ร้านเติมเงินที่สามารถเติมผ่าน UID ได้ ID เราจะปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะครับ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับผมกิจกรรมในรอบนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมพิเศษนะ เพื่อนๆสามารถคลิกได้จากหน้าในตัวเกมที่เขียนว่ากิจกรรมพิเศษได้เลยครับผมพอคลิกแล้วนะครับเขาก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยลิงก์เข้ามาในนี่เลย บันทึกฝันมหัศจรรย์บนท้องทะเลครับสำหรับใครที่ไม่มีตัวของหน้าล็อกอินในเกมนะครับเราสามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ได้เช่นกันนะครับลิงก์ของเว็บไซต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ทางด้านล่างคลิปด้วยนะครับหลังจากเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆตรวจสอบชื่อแล้วก็ UID ของตัวเองกันนิดนึงครับแล้วก็กดปุ่มเพื่อเริ่มได้เลยครับ พอเข้ามาแล้วก็จะเจอกับไพมอนมาทัก ซึ่งเขาก็พูดถึงการประจนภัยบนเกาะเนี่ยดันได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ แต่เหมือนว่าไพมอนเนี่ยเขาจะถืออะไรบางอย่างอยู่ครับ ซึ่งมันก็คือสมุดวาดภาพนั่นเองครับผม ในกิจกรรมนี้นะครับเราจะต้องมาช่วยไพมอนเนี่ยในการบันทึกในการเดินทางครั้งนี้ครับ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเจอกับอาหารลึกลับมหัศจรรย์จากนักเดินทางนะครับ เอาสลามหลายประเภทมายำรวมมิตรนะครับ กินสลามกันแล้วนะครับ บางทีอาจจะเป็นรสชาติที่ไมมอนชอบนะครับผมเรากดในที่ว่างเพื่อปิดไป ก่อนอื่นเลยเรามาดูคำอธิบายกิจกรรมกันก่อนนะครับ กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด 10 วันด้วยกันนะครับ และก็มีแรงผจญภัย 32 ขึ้นไปนะครับผม พอเพื่อนๆเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวของหลอดไฟตรงนี้เลยนะครับผม ตัวนี้นะคือแรงบันดาลใจของไพมอนครับ อันดับแรกเลยเพื่อนๆจะต้องทำภารกิจที่เขามอบให้เราในแต่ละวันก่อนนะครับ อย่างเช่นล็อกอินเข้าเกม Genshin Impact ทำภารกิจรายวัน 2 ครั้งในเกมนะ มีการไปจับเจ้าพวกผีเสื้ออย่างนี้เป็นต้นครับ พอเราทำหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มากดรับแรงบันดาลใจของไพมอนหรือว่าเจ้าหลอดไฟทั้ง 3 อันให้เรียบร้อยครับยังไม่พอนะครับในหัวข้อด้านข้างตรงนี้นะที่เป็นถุงๆแบบนี้นะครับคลิกเข้าไปก็จะเจอขนมของไพมอนนะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีภารกิจให้เราทำเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นสะสมตัวของเหรียญใน Serenitea Pot นะครับไปกดรับสัก1ทีจะรับเท่าไหร่ก็ได้หลอมไอเทมสำเร็จ1ครั้งอันนี้ก็คือหลอมแร่อะไรก็ได้นะครับแล้วก็ปรุงอาหาร1ครั้งครับซึ่งขนมที่เราจะเก็บได้เนี่ยมันจะเต็มที่6ชิ้นนะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อย ที่เหลือจะขึ้นว่าถึงขีดจำกัดแล้วอันนี้เราก็ปิดไปก่อนได้เลยครับ หลังจากที่เราเตรียมตัวในเริ่มต้นเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเริ่มกิจกรรมนี้กันอย่างจริงจังก็คือเข้าสู่ความฝันของไพมอนกันไปดูการเดินทางของไพมอนในความฝันแล้วก็มาช่วยเขาจดบันทึกกันครับกิจกรรมนี้นะครับจะแบ่งออกมาเป็น5ด่านด้วยกันนะแต่ละด่านเนี่ยก็จะปลดไปทีละวันทีละวันครับมาเริ่มกันที่ด่านที่1ครับผมซึ่งด่านที่1เขาก็จะมีการให้เราเนี่ยเอาพวกแรงบันดาลใจที่เราเก็บมาเมื่อสักครู่นี้มาใช้นะครับผมเราก็กดตกลงเข้าไปเลยครับ ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้าสู่ด่านครับไพมันก็บอกว่าซื้อมาแล้วเหรอซึ่งเขาก็จะมีตัวของเหมือนการตอบคำถามเล็กน้อยนะครับผมอย่างเช่นคำถามที่1เหมือนจะเป็นเกาะแรกสุดในหมู่เกาะที่เราไปได้เลยแฮะแต่ไพมอนนึกไม่ออกถ้าใครเล่นกิจกรรมในรอบนี้แล้วนะครับกิจกรรมประจำ patch 2.8 เนาะเราก็จะมาลองตอบกันดูเกาะที่มีเครื่องจักรลึกลับหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเราไม่ได้ไปที่นี่เครื่องแรกเกาะที่มีเรือแตกครึ่งลำอันนี้ก็ไม่ใช่นะเกาะที่มีโดโดโกะอยู่เยอะๆอันนี้คือเกาะนี้นะครับซึ่งเขาก็จะค่อยๆเนี่ยวาดความฝันของเขาลงมานะครับอันนี้ก็จะมีตัวของโดโดโกะที่ถูกวาดเพิ่มขึ้นมาครับและในคำถามถัดมาก็มาถามว่าตอนนั้นสิ่งที่ส่งพวกเรามาที่เกาะเรียกว่าอะไรนะ ทีนี้นะครับผมสมมุติว่าเราจำไม่ได้จริงๆนะครับผมสมมุติว่าผมขอตอบเป็นอันที่1โดโดโกะ King Castle ซึ่งมันผิดนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราตอบผิดเนี่ยก็จะเป็นเอาขนมของเรามาใช้ทุกคนก็คือให้ไพมอนกินให้อิ่มแล้วก็หลับเพื่อไปนึกความทรงจำใหม่นะครับผมเราก็สามารถใช้ขนมของไพมอนลงไปได้แบบนี้แล้วเราก็จะมีโอกาสตอบใหม่ครับผมรอบ2ตอบอีก ยังตอบผิดอีกนะครับผมสมมุติยังตอบผิดอีกนะก็จะใช้ขนมไปเรื่อยๆแบบนี้ครับแล้วเราก็มาตอบ Kaboom Ball Castle ตัวนี้อันนี้ก็คือคำตอบที่ถูกครับก็จะเป็นตัวของ Kaboom Ball Castle โผล่ขึ้นมานะครับผมคำถามถัดมาครับ อะไรเอ่ยที่รูปร่างน่าจะเป็นประมาณนี้มันคืออะไรนะ อันนี้น่าจะเป็นหีบสมบัติบินได้ครับ อ้าวถูกต้องด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากคิดอะไรเลยนะก็เพียงแค่มาลอกคำตอบผมไปตอบเท่านั้นเลยครับในวันแรกเราก็จะได้รับมาเรียบร้อยครับ20 Primogems ด้วยกันครับผมซึ่งในวันถัดๆไปนะครับเพื่อนๆก็จะมาตอบคำถามช่วยไพมอนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถรับเพชรทั้งหมดของกิจกรรมนี้ได้ครับซึ่งกิจกรรมใหม่ๆเนี่ยก็จะถูก reset ประมาณ 5:00 นนะครับหรือว่า reset ในแต่ละวันนั่นเองครับและของรางวัลสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็คือ80 Primogem นะครับผมแล้วก็มีตัวของ Hero Bead 6 อันตัวของหินอัพ 8 อันนะครับผมแล้วก็มีน้ำยาอัพ artifact อีก 4 อันแล้วก็โมล่าอีก 90,000 ครับผมก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับโมล่า 90,000 Primogem 80 อันอันนี้เพื่อนๆอย่าลืมมาทำกันนะครับนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมนี้แล้วครับเป็นกิจกรรมตอบคำถามนั่นเองทุกคนง่ายๆแบบนี้เลยเนาะสรุปกันอีกครั้งนะครับกิจกรรมนี้5วันในแต่ละวันมาทำภารกิจแรงบันดาลใจไพมอนไปปลดแต่ละด่านแต่ละด่านแต่ละด่านเสร็จแล้วก็ตอบคำถามตอบคำถามตอบผิดก็ใช่ขนมไพมอนกินตอบถูกครบทั้งหมดก็รับไปเลย80 Primogem ซึ่งของรางวัลนะครับก็จะถูกส่งเข้ามาในเกมแบบนี้เลยครับ นี่เห็นไหมได้รับมาอย่างง่ายๆแบบนี้เลยครับ ก็กดรับได้เลย และนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมบันทึกฝันมหัศจรรย์บนท้องทะเลครับ กิจกรรมง่ายๆได้รับเพชรง่ายๆแบบนี้อย่าลืมมาทำกันนะครับ ก่อนจากการขอขอบคุณ 72,504 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตกิจกรรมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมสึสึแล้วก็ฮีโซก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.